สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันกับคอร์สการสร้าง VTuber ตัวละครเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวคุณเองด้วย Live ทู ดี นะคะ เรามีชื่อจริงว่าชนิสลาแพงเพง มีชื่อเล่นว่าเนเน่ค่ะ แล้วก็มี เอ เค เอ หรือว่านามแฝงที่ทุกคนเรียกกันว่าชนิสค่ะ ปัจจุบันเนี่ยจบการศึกษาจากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ทำงานเกี่ยวกับการเป็น Rigger Live ทู ดี Rigging Model VTuber มาประมาณ สาม ปีแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีอาชีพเป็น Motion Graphic ของบริษัทเกม eSport ด้วย ค่ะสำหรับ อี พี หนึ่ง นะคะ ทุกคนก็จะได้เข้าใจเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมาเริ่มสร้างตัวละคร VTuber ของตนเองกันสำหรับเนื้อหาที่จะได้เรียนใน อี พี หนึ่ง นี้ก็จะแบ่งออกเป็น ห้า chapter ด้วยกันนะคะ ซึ่ง chapter ที่หนึ่งเนี่ยก็คือการเรียนรู้ความหมายของ Vtuber chapter ที่สอง คือคำศัพท์พื้นฐานเพื่อความเข้าใจเกี่ยวกับ Vtuber นะคะ chapter ที่สาม คือการค้นหาแรงบันดาลใจในการออกแบบตัวละคร Vtuber chapter ที่สี่ จะเป็นการแนะนำโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน Live ทู ดี ค่ะ และ chapter สุดท้ายจะเป็นการสรุปเนื้อหาของ อี พี นี้ พร้อมอธิบาย class project ค่ะสำหรับจุดประสงค์ของคอร์สนี้นะคะ เราเนี่ยต้องการให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการสร้างตัวละคร VTuber แล้วก็ภาพรวมของการใช้งานโปรแกรม Cubism Live ทู ดี และก็สามารถสร้างสรรค์ตัวละครของตนเองได้ค่ะ ถ้าถามว่าคอร์สนี้เหมาะกับใคร จริงๆเนี่ยเรามองว่าคอร์สนี้เหมาะกับคนทั่วไปทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นคนที่สนใจใน VTuber หรืออนิเมะ แล้วก็ต้องการหาช่องทางในการสร้างรายได้เสริมต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่มีความสนใจในการสร้างโมเดล VTuber อยู่แล้ว แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี หรือว่าจะเป็นคนที่อยากเป็น VTuber แต่ว่ามีงบไม่พอในการจ้าง rig ก็สามารถเรียนรู้ได้ที่คอร์สนี้ค่ะ และต่อไปเราก็จะไปต่อกันที่ chapter ที่หนึ่งนะคะ